ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว ตอนนี้พิมหิวมาก พี่คะ ข้าวมันไก่เนื้ออกไม่หนังพิเศษเพิ่มเลือดด่วน หิวไม่ไหวละ ขอโทษนะคะ พอดีหิวหิวแล้วมันชอบเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้รีบมากยังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ
เวลารีบๆแบบนี้ก็ต้องมาที่อีทไทยเนี่ยแหละค่ะ สั่งอะไรก็ได้ นั่งตรงไหนก็ได้ แล้วยังมีพนักงานคอยช่วยอีกนะคะ อาหารหลากหลายค่ะ เหมาะกับคนงานเยอะเวลาน้อย ทั้งวันมีประชุมอันเดียว พิมพ์เลยได้มานั่งที่เนี่ยค่ะ เงยหน้าขึ้นไป ไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลยค่ะ
พี่คะ ขอกะละแมทอดที่หนึ่งค่ะ พิมไม่เคยทานเมนูนี้ที่อื่นเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นสับปะรดภูเก็ต เคลือบน้ำตาลไหม้ทานคู่กับกะละแมทอด และข้าวเม่าทอดกรอบสองสีจากจังหวัดสุรินทร์ พอดีความจำดีค่ะ
สับปะรดเปรี้ยวหวานสดชื่น กลิ่นน้ำตาลไหม้เนี่ย หอมเข้ากับกะละแมทอดที่เหนียวนุ่มสู้ฟันมากเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปประชุมต่อนะคะเนี่ย เกือบลืมซะแล้ว นึกว่าอยู่ทะเล
ถ้าต้องมาคิดงานสร้างสรรค์ พิมพ์ต้องมาที่เนี่ยเลยค่ะ
เวลามานั่งมองวิวสวยๆแบบเนี้ย สมองจะแล่นสุดๆไปเลยค่ะ
อันเนี้ยเมนูใหม่เลยนะคะ น้ำเสาวรสเอสเปรสโซ่ น้ำเสาวรสเนี่ยเปรี้ยวตัดกับความเข้มของเอสเปรสโซ่พอดีเลยค่ะ สามแก้วแล้วค่ะ ไม่ง่วงเลย
วันนี้จะนั่งกี่ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับความโสภาค่ะ แต่น่าจะดึกอยู่นะคะ
การได้เห็นพื้นที่สีเขียวใจกลางเมือง รู้สึกสงบมากเลยค่ะ ไม่นึกเลยนะคะ ว่าเราอยู่กลางเมืองขนาดเนี้ย ซูชิก็ต้องแบบนี้ละค่ะ ข้าวต้องอุณหภูมิพอดี ปลาต้องเย็นกว่าข้าวเล็กน้อย ไขมันของโอโทโร่เนี่ย แค่ใส่ปากก็ละลายเลยค่ะ ค่อยๆทานทีละคำ ขอไปหาของหวานสงบๆทานต่อแล้วนะคะ
ไ
ค่ะ ก็ต้องดูดีหน่อยนะคะ พอดีนัดแฟนมาดินเนอร์
คืนโรแมนติก บรรยากาศริมระเบียง แสงไฟกลางเมือง ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับพิซซ่าหอม เตาถ่าน แป้งนุ่มกำลังดี มะเขือเทศหวาน พาร์มาแฮมเค็มเล็กน้อย ใบร็อกเก็ตสดๆช่วยเสริมรสชาติ ตัดกับพาร์มาซานชีสหอมและมัน ทั้งหมดเนี้ยโรแมนติกมากค่ะ